ดังนั้นเวลาโยมป่วย วิญญาณหรือจิตยังเกิดดับอยู่ไหม เกิดดับ เวลาแข็งแรง วิญญาณหรือจิตยังเกิดดับไหม เกิดดับ เวลานอนหลับ วิญญาณหรือจิตยังเกิดดับไหม เกิดดับ เพราะวิญญาณหรือจิตมันก็เป็นธาตุตามธรรมชาติ มันไม่รู้จักรูปกายว่ารูปนี้คือในกอนี้คือในขอ รูปนี้กำลังนอนกำลังป่วยกำลังเดิน ไม่รู้จัก ดินรู้จักกับน้ำไหม ไม่รู้จักกัน กระดาษฉีกเจ็บไหมไม่เจ็บ มันเป็นธาตุตามธรรมชาติ เป็นสิ่งสิ่งหนึ่ง สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ดังนั้น การที่กายของโยมเนี่ยจะเดินจะยืนจะนั่งจะนอนจะหลับจะป่วยจะเจ็บ จะกินจะดื่มจะเคี้ยวจะลิ้ม นะจิตก็ทำงานอย่างเดิม ดังนั้นไอ้ห้าธรรมชาติเนี่ยต่างคนต่างทำงานกันไปตามภาษาของมัน ตามกฎอิทัปปัจจยตา ว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จะไม่มี เพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป มันจะทำงานกันตามหลักกฎเกณฑ์อย่างนี้ ดังนั้นธรรมธาตุนี้ จึงเรียกว่าเป็นธาตุตามธรรมชาติ ไม่ใช่ของใคร เวลาเกิด ก็เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะใครบันดาล มีใครบันดาลให้ความคิดโยมคิดอย่างโน้นอย่างนี้ไหม ไม่มี แต่โยมคิดเองถูกต้องไหม แล้วเวลาโยมคิดขึ้นมาเนี่ย คนข้างๆเนี่ยดึงความคิดโยมออกได้ไหม ไม่ได้ แล้วโยมดึงความคิดคนอื่นออกไปได้ไหม ไม่ได้ เห็นนะ พระองค์บอกว่าบุคคลคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ สิ่งนั้น ย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ